แอบพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวสุขสันต์กันเลย ระวังนะ
อยู่กันเป็นครอบครัวเลย
นี่ เจ้าตัวใหญ่มันจะเขมือบพวกเราข้างหลัง
ไหนอยู่ไหน
นี่เกาะกันเป็นก้อน
ตัวเบริ่มเลย
ใช่ใช่ใช่
เกาะกันไว้รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย
เกาะกันไว้ นี่
ตายแน่เลยอ่ะรีบไปแล้ว
นี่ฉันมีวิธี
วิธีอะไรหรอ
ไงฮะ
reset เซิร์ฟ
เอาดีเลยดีให้มันตัวเล็กจะได้ขาเบื่อปานเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาดิเอาดิ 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 เอาดิ
เอาแล้วนะ
เอาเลย
QR 579 Robux นะ
อยู่ออมันแกล้งมัน
มาแล้วมาแล้ว
bye bye
ล้างแบบล้างแบบล้างแบบ
ล้างแบบ
ว่า เตรียมตัว
ล้างบ้าน
ต
ล้างบ้านโอู้ สมน้ำหน้า ไอ้บ้า
เริ่มใหม่ทุกคนเลยเหรอใช่ปะ
ไอ้จิบทุก
ไป
เฮ้ยแต้มใหม่แล้วเก็บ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 เร็ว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 
คนเลยสมน้ำหน้า
ไปเร็ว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 
รีบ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 
ไปเก็บทุกคนเก็บเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ไปกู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 
เร็ว
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
กูนี่สูตรเป็นสูตรเป็นสูตรนี่สูตร
เป็นสูตรเติม Robux แล้วก็
สูตรสูตรสูตรเลยกินมันกินมัน
ระเบิดทั้งแบบ ลืมบอกท่านผู้ชมนะครับก็คือเกมนี้ก็คล้ายๆเกมแบบคล้ายๆเกมงูเกมอะไรนะเครื่องดูดฝุ่นนะครับก็คือให้เราเก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆตัวเราก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยกิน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 เข้าไปนะครับเป็นเกมง่ายๆนะครับสบายๆ
ไอ้เกมง่ายๆเลยนี่เขมือบแล้วตัวใหญ่แล้ว
ใครที่รู้จักแพ็กแมนนะที่เขมือบแล้วตัวใหญ่เรื่อยๆเนี่ยนี่แหละก็ประมาณนั้นแหละแรงบันดาลใจน่ามาจากอันนั้นนะอ่ะเอ้ยใครที่หนึ่งอ่ะคูบอดี้ที่หนึ่งเลย
ฉันเอง ฉันเอง
ไอ้เจ้า
ฉันเอง
ก่อนเขมือบมันก่อนแล้วก็เขมือบมันอีกทีนึง
ว้าวเอา
เอ๊ะจะจอจับพี่โยฉันมาแล้วฉันมาอยู่เป็นเพื่อนนายนะ
เขมือบ เขมือบเขมือบนี่เลย
เออมาอยู่กับฉันอ้าว
เขมือบเขมือบเขมือบมันเขมือบมันให้หมดนี่เลยเขมือบ
เดี๋ยวนะตอนเปิดคลิปมาไหนบอกครอบครัวแล้วไงมาหยุมหัวกันเองล่ะเนี่ย
ก็ครอบครัวก็ต้องกินครอบครัวแกเข้าใจเปล่า
นี่ หุยกระต่ายน่ารักอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
นี่เจ้าหมีมันเปลี่ยน skin ได้นะเผื่อมันมีหมีอ่ะดูซิมันมี skin อะไรบ้างทุกคนอ๋อต้องใช้ เงินนะครับสะสมเงินไปเรื่อยๆมีกระต่ายมีตัวต่างๆเยอะแยะมีแมวมีเจ้าหมา โอ้โหมีเยอะมากเลยนะครับโอเคเก็บเงินเดี๋ยวค่อยซื้อ skin นะครับเป็นตัวแบบ basic ไปก่อนจังหวะนี้มีของขวัญด้วยนี่ เก็บของขวัญ นี่ครับเก็บของขวัญให้หมดนะครับไซส์ก็จะเพิ่มขึ้นถ้าเราเก็บหมดฟรีอ่ะ
อิ่มจัง
อิ่มว่าอะไรเจ้าหมีแกกินฉันเนี่ยโอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันกินคนอื่นให้
นี่แล้วก็มีนี่นะครับรายวัน เก็บด้วยนะครับทุกคนฟรีนะครับนี่ไงพอเก็บปุ๊บตัวก็ใหญ่เลยไม่ต้องเติม Robux นะครับตอนนี้เจ้าหมีที่หนึ่งนะครับว้ายมันจะกินฉันไม่เจ้าเบคอนว้าวอย่ากินฉันฉัน 4,000 เองไม่โอ้ยเกือบไปเฮ้ยเจ้าตัวนั้น 40,000 เจ้าหมีเขมือบรับโหเขมือบแบบ
เรียบร้อยเขาบอกให้หมด
ฉันว่านะไม่ใช่ครอบครัวแล้วล่ะอันเนี้ยดูเจ้าหมีนี่ครับเพื่อนๆเห็นสกอร์ไหม
ครอบครัวหยุมหัว
<laughs> เห็นสกอร์ว่าเจ้าหมีที่หนึ่งนะครับจังหวะนี้มันจะมีรูปขึ้นมาข้างบนหัวนะครับ
เอ๊ะ เจ้าหมีอย่ามาเขมือบฉั
เอาเมือก
น
กูว่าดิเจ้ากบมันจะเขมือบฉัน
ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหน
นี่เจ้าหมีช่วยฉันหน่อยเขมือบกบโอ้โห
เอาเมือกมัน
ฉันว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เล่นกับพวกเราแล้วล่ะจังหวะเนี้ยตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเขมือบอะไรน่ะตรงนั้นอะเขมือบอะไรกันอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้หมดอ่ะหมีมาหมดบ่อ
เฮ้ยเขมือบตัวนี้ได้ปะตัวนี้ 10,000 เฮ้ยเขมือบไม่ได้ต้องเก็บไปก่อนเจ้ากระต่ายโหตรงกลาง 20,000 เขมือบเจ้ากบตัวเขียวได้ปะตัวนี้อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเขมือบตัวนี้นะเอ้าเขามีนี่เขามีโล่เขมือบไม่ได้โอเคงั้นเราต้องไปหาตัวอื่นก่อนอุ้ยเจ้าหมาชิบะตัวนั้นน่าเขมือบสุดๆไปแล้วตอนนี้หมาอยู่ที่ 4,000 เราเขมือบได้นะครับไปแล้วงำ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 ตามไปเลยดูซิว่าจะเขมือบได้ไหมกลายเป็นโดนเขมือบแทนเฮ้ยทำไมเร็วจังเลยอะระหว่างนี้ต้องเก็บไปด้วยนะครับไม่งั้นเราตายอุ้ยตัวสีดำมาโอ้เจ้าถิ่นมานะครับเจ้าถิ่นกำลังกินปลาเล็กอยู่โอ้ไม่เจ้ากระต่าย no เขมือบกบก่อน
เนี่ยตรงนี้แหละทางสบาย
อะ เจ้าหวีแกเขมือบฉันอีกแล้ว 350,000 โอ้โห โหดมากๆนี่ครับท่านผู้ชม ของขวัญอันนี้หมุนล้อได้1อันโอ้แล้วก็มีของอย่างอื่นอีกนะครับอ่ะล็อกไปกันต่อเอ้ยหมุนล้อก่อนดีกว่าดูซิว่าเราจะได้ของอะไรเผื่อจะได้ของดีนะครับฮึบ ของขวัญ 5,000 หมุนอีกได้ของขวัญอีก 10,000 ไปอีก 5,000 อ๋อไซส์จะขยายขึ้นถ้าเป็นของขวัญนะครับทุกคน ขยายอีก 10,000 ไปกันต่อน้ำยา อันสุดท้าย 10,000 นี่ไซส์เพิ่มขึ้นแล้วเป็น 40,000 โอ้โหสุดยอด นี่อะไรอ่ะ
เจ้าต่อตอปิโดอย่ามาเขมือบฉันนะฉันเป็นกระต่ายแสนน่ารักนะ
ฉันต้องเขมือบแก
หนังเหี่ยว
อย่า
วงกลมไม่เต็มบาท
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
วงกลมไม่เต็มบาท
โอ้โหดูหน้าตาอุบาทมาก
โอ้ยพูดไปดิไอ้โดนเขมือบใช่ไหม
หน้าตาอุบาทมาก หน้าตาติ๊กตอกว่า
วงกลมไม่เต็มบาท แกว่าฉันเหรอ
ดูหน้าตาดิอ่ะท่านผู้ชมดูอ่ะดู
วงกลมไม่เต็มบาท แกเขมือบมันที่หมดเลยกบ
หน้าตาแบบ
ใจเย็นใจเย็นนี่บอดี้เองนี่บอดี้เองใจเย็นใจเย็น
เอาให้หมดอะบอกไว้ก่อนเลยไม่ได้
สภาพ
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเ
ไอ้ดำไอ้ดำ
ทำเสียง
ดี๋ยว
ไอ้บิลเลียนบิลเลียน
ที่เข้ากับ character ด้วยนะประเด็นนะ
ไอ้ลูกบิลเลียนไอ้ลูกบิลเลียนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยฉันเห็นต้นคริสต์มาสเดินได้
ไปทางอื่นไปทางอื่นนู้น
เงียบ
เห็นต้นคริสต์มาสเดินได้
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนต้นคริสต์มาสอยู่ไหนไหนต้นคริสต์มาสอยู่
ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่อยู่แถว
เนี่ยต้น
ด้วย
นี้
คริสต์มาสเดินได้
ไม่อยู่ไปแล้วอย่า
ต้นคริสต์มาสเดินได้เรียบร้อย
ทำหนู
เอาเมือบมาเอาเมือบมาเร็ว
นี่เราหัวกันเหรอเจ้าหวี
เอาแกไม่อยากให้ฉันหัวใช่ไหมฉันจะได้เข้าเมือบตอนนี้เลย
ว้า โอ้สภาพหน้าท่านผู้ชม
นะ เอาไหม ฮะ
<laughs> สภาพ
รู้จักเปล่าวงกลมไม่เต็มบาทอ่ะ
ทำไมดูไม่เต็มเลยอะ
ไอ้จ้าว่าฉันเหรอฮะเดี๋ยวฉันก็เลี้ยวซ้ายกินเลยดีเดี๋ยวก่อน
<laughs> ขอร้องเจ้าหมีคือช่องเรา perfectionist
เฟชั่นนี้ใช่ไหมให้เขาเหมือบไปล่ะฮะ
เฮ้ยกินตัวเล็กก่อนกินเจ้าสนุกนี่
ตัวเล็กแกกินงำงำงำ
เฮ้ย เฮ้ยมันกินกัน
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้โอ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยฮะตัวกระต่ายกิน
อย่าอย่าฉันเองฉัน
เฮ้ยด้าน
ไปไหมเนี่ย
คุณยายแกนนี่เองอย่า
ไอ้ ใครอ่ะ
นี่แหละด้านหลัง
ไหนคุณยาย
ขอร้อง
ด้านหลัง
อยู่ไหนอ่ะ
ด้านหลัง
เขมือบไปเลย
นี่แน่เรียบร้อยได้อีกตัวหนึ่ง50,000แล้ว
โอ้ย รีบอ้วนจะได้รีบเขมือบ
ไปอยู่กับพวกแกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยได้แม่เหล็กอ๋อมันดูดรอบๆได้แม่เหล็กนี้โอ้เป็น
น่ากลัว
item ที่ดีนะเนี่ยเราไม่ต้องเข้าใกล้ก็เนี่ยมันดูดเข้ามาเห็นไหมทุกคนปึ๊บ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 นี่สบายเลยฉันรู้แล้วทำไงให้มันเร็วเดี๋ยวดูนะ speed เพิ่มความเร็วในการเก็บนะครับ139 Robux อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะวิ่งได้เร็วแค่ไหนวู้ ไปแล้วอุ้ยมัน speed ขึ้นพวกเรา วู้ไปแล้วดีอุ้ยกระต่ายอีกแล้วเจอกระต่าย
ขอให้ฉันได้มีชีวิตอยู่หน่อยเจ้าต่อตะปิโด
งาบ
เอะ
นี่นี่นี่เจ้าหมาขมือบเลยเจ้าหมารูปขมือบต่อดินางฟ้านางฟ้ามีปีกขอขมือบนางฟ้าหน่อยเวิบเรียบร้อย100,000แล้วโอ้โหจะมีบุกแสนแล้ว
ขอบ้างไงขอบ้างไง
โอ้โหอย่ามาทางนี้ไปแล้ววืด
ก็แกรีบเขมือบดิแกเขมือบฉันจะได้เขมือบแกทีหลังเรา
โอ้โหได้เลยงั้นต้อง
เป็นวัฏจักรไง
คูณ2แล้วจังหวะนี้
ก็ดีคูณสองแกได้เยอะๆ
นี่ ใช่คูณ2จะเร็วขึ้นปึ๊บไปแล้ว
เดี๋ยว 300,000แล้วบอกแล้วกันนะจะได้มาเขมือบ
speed เลี้ยงเหรอเลี้ยงไข่เหรอ
เลี้ยงไข่ เลี้ยงให้อ้วนเลย
อ๋อขุนให้อ้วนแล้วกินต่อ
ใช่คุณให้อ้วนแล้วกิน
อุ้ยข้างหน้าเหยื่อ
จะได้มีความสุข
ฉันจะกินกบ นี่กินกบเรียบร้อยเอากระต่ายเจอกันอีกแล้ว
อย่าอย่าฉันอ่ะ
ดีแดะ ไม่ได้เกิดกระต่ายอุ้ยคนใส่หมวกนี้น่าสนใจเหยื่อของฉัน
อะไรฮะฮะ ฮะฮะฮะ
เรียกว่า
อ้าวอุ๊ย
เจ้าหวี
โดนชนอ่ะขอโทษที
อะไรเนี่ย
ก็แกมาแย่งฉันทำไมอ่ะแกมาแย่งฉันฉันก็กินแกดิฉันเผลอกินเลยเนี่ย
โอ้เกิดใหม่โอ้แล้วมาเกิดที่อะไรเนี่ยไอตัวแอบนี่คืออะไรเนี่ยไปละ
อย่าบอกเขาสิอุตส่าห์ซุ่มอยู่เนียนๆ
อะไรเนี่ยเริ่มใหม่เลยเจ้าหวี
สัมผัสได้ถึงลางหายนะนั่นไงลางหายนะมานู่นแล้วไม่อยู่แล้วจ้า
โอ้โหเจ้าหวีจะ1 ล้านแล้ว ว่ะ
Oh my God.
หนีมาหมดบ่อบอกเลย
อย่ามี 80,000 เองไปกินคนเป็นแสนนู่นไป
ไหนอ่ะ
ไหน
ก็แกก็ใกล้จะแสนแล้วเปล่าฮะ
ไป ยังไม่แสนไงอย่าทำหนู
ไหนมีเติมอะไรอีกขอดูดิเติมอะไรได้บ้าง อันนี้สปินมีรองเท้าเติมไปแล้วไซส์คูณ2แม่เหล็กไม่เอาดีกว่ามีน้ำยาเพิ่มโหไซส์10เลยเหรอ ยังดีกว่าทุกคนอ่ะเดี๋ยวค่อยเติมทีเดียว <laughs> จังหวะนี้หาเหยื่อก่อนเฮ้ยข้างหลัง เรียบร้อยไปแล้วเฮ้ยเจ้าตัวนี้กินได้ปะ 22,000 22,000 เฮ้ยกินได้เป็น 40,000 สุดยอดตัวนี้ 28,000 พอได้อยู่มานี่เลยจะไปไหนฉัน speed กว่าฉัน speed กว่าเฮ้ยหรือว่า speed ต้องเติมใหม่เนี่ย ไม่นะมันล่อไปตัวใหญ่ไปแล้วมันล่อไปหาตัวใหญ่ โอ้โห แล้วแกก็โดนตัวใหญ่กินซะ
ตายแน่ ตายแน่
ฮึบฮึบ
หนีไปไหนแกจะหนีไปไหน
ดูหน้าตา
ไปเสีย
สภาพว่าแต่ยังไม่ได้เปลี่ยน skin เลยทุกคน skin ที่เราจะเอาอะไรดีอ่ะทุกคน ระเบิดปะระเบิดก็น่าสนใจ
เจ้าต่อตอร์ปิโดมันจะมีตัวมากินแกน่ะเห็นป่ะตัวดำๆอ่ะ
มี ว้าเล่นทีเผลอเหรอ
เร็วหนีมาหนีมาเร็วหนีมา
เล่นทีเผลอเหรอกำลังจะเปลี่ยน skin โอ้โห อะไรเนี่ย
มันไม่กล้ามันไม่กล้ามันกลัวมันกลัวนี่
ขอเปลี่ยน skin ก่อน
ดักไว้ตรงนี้เลยอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์ก็มีทุกคนเนี่ยเฮลิคอปเตอร์กำลังแนะนำทุกคนอยู่เลยว่าจะเอาอะไรดี อยากได้ตัวเจ้าหมาชิบะหรือเจ้าแมวดีทุกคนเอาหมาแล้วกัน นี่ฉันเป็นหมา
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
ฉั <laughs> นเป็นหมาชิบะ
แกรีบมาฟาร์มดิแกรีบมาฟาร์มดิไปฟาร์มอ่ะ
โอ้โหเขา100,000ฉันมี40,000
ไม่แกไปกินตัวอื่นให้เกินแสนอ่ะแล้วมากินมันแล้วฉันจะได้กินแก
โอ้โหอะไรเนี่ยนั่นไงข้างหน้าเหยื่อของฉันได้เลย
ละร่างหายนะมาแล้วแกนี่ไปดิอยู่ทำไมเล่า
ไปสิจ้ารออะไรล่ะหลบก่อนเร็ว
เอ้ยทำไม speed มันได้แค่นี้หรอมันเพิ่มได้อีกปะเนี่ยต้องกดอีกเหรอ139ทุกคนปุ๊บ อ่ะ speed ยังเฮ้ย speed ขึ้นนี่ไงโอ้ย speed จริงด้วย
ยา
งาบ อุ้ยต้นคริสต์มาสอีกแล้วข้างหน้า
ใจเย็นใจเย็นคุยกันก่อนเดี๋ยวไอ้ขี้โกงใช้ speed อะขี้โกงอะ
นี่แน่ขอเจ้าหมาชิบะกินหน่อยเจ้าหมาชิบะอยากกินนางฟ้าข้างหน้านางฟ้ากับกบอาหารมื้อโปรด ขอพรได้หนึ่งอย่างอยากขออะไรกินเจ้ากบ นี่โอ้รสชาติตัวนี้ไม่ดีเลยเฮ้ยตัวนี้น่าอร่อยแฮะโอ้โอ้ใบ
ไอ้ของฉันอย่าของฉัน
ดีก่อน เดี๋ยวตายอีก <laughs> เฮ้ยมานี่ดีกว่า
อย่า แย่ง
ตัวอะไรอะ devil เหรอโอ้ปีศาจจากนรกแกขึ้นมาบนนี้ได้ไงที่นี่มันสวรรค์นะขอกินหน่อยหมาชิบะกินเลยเรียบร้อยโอ้โหไปไม่ถึงเจ้าหมีแน่ๆไปกันต่อ auto farm นี่คืออะไรอ่ะทุกคนฟรีเหรออ๋อมันต้องเข้ากลุ่มแล้วไปกดไลค์เกมนะครับยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยโอเคเพื่อนๆก็สามารถไปกดไลค์แล้วก็เข้ากลุ่มนะครับมันจะ auto farm แต่ไม่รู้คือยังไงนะน่าจะเล่นเองเหรอปะเราไปกันต่อดีกว่าเฮ้ยข้างหน้ามีเหยื่อใครอ่ะก็ตาย
ฉันเองถ้าอยากกินก็กินเลยฉันไม่ห้ามแล้วเพราะฉันชินแล้วฉันอร่อยเฮ้
ไม่อร่อยก็กินนี่แน่
แก
เฮ้ยเจ้าต่อตอปิโด
ฮะ
ยอมเป็นอาหารให้ฉันยัง
อะไรนะแกจะกินฉันเหรอ
ใช่แล้วฉันจะกินแกเองบอกไว้ก่อนเลย
เอออย่านะขอร้อง สภาพอย่างเงี้ยจะกินฉันเหรอ
เอางี้ไหมล่ะเราต้องทำธุรกิจร่วมกัน
ไม่เอา ไม่แกมาดวลกับฉันไหมล่ะ
ได้เอาไหมล่ะดวลตอนนี้เลยปะล่ะฮะเอาไหมล่ะฮะ
ว่าอย่า อย่า อย่า
เอาไหมล่ะ
เจ้าหวี
ถ้าฉันจะดวลกับแกฉันดวลตอนนี้ได้อะแล้วฉันไม่ปล่อยแกเลี้ยงไข่แล้ว
อย่า ไว้อย่า
เอาไหมล่ะฮะ
โธ่สภาพแกจะสู้ฉันได้เหรอ
โอ้ได้อยู่แล้วแหละจะดูแล้วกัน
จริงเหรอ
จริงมาเลยเอาเหรอ
ได้มาดวลกันหน่อย
ฮะ <laughs> ไอ้บ้ามันเติมไอ้บ้า
มาดวล
ไอ้บ้าไม่เอา
มาดวลกันหน่อยสิไปไหนล่ะ
หนูกลัวแล้ว ไม่เอาหนูกลัวแล้วไม่เอา
ไปไหนล่ะ ไหน เมื่อกี้ใครเก่งอะใครเก่งกลับ
ไอ้บ้า ถ้าฉันจะดวลกับแกฉันดวลตอนนี้ได้อะแล้วฉันไม่ปล่อยแกเลี้ยงไข่แล้ว
อย่า ไว้อย่านี่ครับท่านผู้ชมท้าทายดีนักเป็นไงเจอเจ้าหมาคอกี้นะครับ
ไอ้เติมไอ้บ้าไอ้เติมไอ้ทุเรศ
ฉันไม่ได้เติมถามคนดูได้เลย
ไอ้เติม
คนดูบอ
ไอ้ทุเรศ
กพี่ต่อเติม <laughs> พี่ต่อเติมไป 5M ไซส์นะครับ เพิ่มทีเดียว 5M เลยทุกคน เป็นยังไง
ฮะเอ๋แกนี่ไม่เจอกันนานเลยไปไหนมา
ฉันสบายดีแต่อย่ามาหาฉันเลยฉันกินจนอิ่มแล้ว
มานี่มา มานี่มามานี่เร็วๆมานี่อย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นเอางั้นตัวใครตัวมันละ
อย่า อย่าทำฉัน
นะในที่สุดฉันก็เป็นเจ้ายุทธภพแห่งนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าดูที่หนึ่ง
ขี้โกง
6.5 ล้าน เป็นยังไงทุกคน เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยว
นี่
อะไรอะ ใครกด
คุณน่ะอะไรเหรอ
เจ้าหมีกดเหรอ นั่นไงเจ้าหมีที่หนึ่ง
รู้เรื่อง
ให้มันรู้บ้างว่าใครเป็นใคร
แกกดอ่ะเนี่ยฉันเห็นแกอยู่เนี่ยดูแล้วตัวก็ติ๊งตองมากช่วยไปเปลี่ยน skin ด้วยนะ
น่ารักออก
แล้วจะกินนางฟ้า
รู้จักเปล่า ของ
ออง